เอารูปภาพมาแทรกไว้ในรูปภาพอีกครั้งหนึ่งเฮ็ดจังใดบางคนอาจจะยังบ่ทันได้ฮู้เนาะค่ะหรือว่าบางคนอาจจะรู้แล้ว แต่มื้อนี้แม่รุ่งจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ว่าเราทำได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องพึ่งแอปตัดต่อใดๆเลยเฮามาเฮ็ดอยู่ในแอป Facebook ของเฮาได้เลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็โพสต์ลงไปเลยค่ะง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องใช้แอปตัดต่อหรือว่าบางคนเฮ็ดตัดต่อในแอปบ่เป็นอีหยังเลยเนาะค่ะมื้อนี้แม่รุ่งจะพาเขาไปเฮ็ดด้วยวิธีง่ายๆ จากแอป Facebook ของเฮาเลยค่ะ เข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะทำง่ายๆ ไปดูกันเลย
ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเข้ามาที่แอป Facebook ของเรานะคะ เข้ามาที่โปรไฟล์หรือว่าเพจของเรานะคะ ที่เราต้องการที่จะโพสต์ ให้เรานะคะ กดหาคำว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ กดคำว่ารูปภาพและวิดีโอ กดเข้ามาหาเลือกรูปภาพของเราที่เราอยากจะโพสต์นะคะ ให้เป็นรูปภาพแรกก่อนนะคะ แม่รุ่งก็จะเลือกรูปภาพนะคะ เป็นรูปภาพนี้นะคะ เราเลือกมาหนึ่งรูปภาพเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ก็จะมีการแก้ไขแล้วก็เพิ่มเพลงนะคะ เราจะเลือกคำว่าแก้ไขค่ะ กดคำว่าแก้ไขได้เลยค่ะ เรากดเข้ามาคำว่าแก้ไขนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้หน้าตาประมาณนี้นะคะ หลายหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่รุ่งจะพาเข้าไปทำนะคะ กดเข้ามาที่หน้าคนนะคะ กดเข้ามาแล้วก็จะเข้ามาตรงนี้ ให้เราเลือกคำว่ารูปภาพนะคะ พอเสร็จแล้วเราจะใส่รูปภาพเพิ่มเติมก็คือภาพนี้นะคะ คลิกเข้ามาเลยนะคะ ก็ใช้สองมือของเรานะคะ เลื่อนไปเลื่อนมาหรือว่าใช้ให้มันใหญ่หรือว่ามันเล็กก็ได้นะคะ หดเข้าหดลงก็ได้ แล้วก็เลือกพิมพ์ข้อความได้ด้วยนะคะ จากตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะโพสต์ลงไปเนาะ ให้เราพิมพ์ข้อความที่น่าสนใจลงไปในโพสต์ของเราด้วยนะคะ หรือบางคนนะคะ จะไม่พิมพ์ข้อความก็ได้เด้อเนาะ ตรงนี้นะคะ ข้อความนะคะ สามารถที่จะพิมพ์เสร็จแล้วก็ใส่ตัวอักษรตัวหนังสือนะคะ แล้วก็สีของตัวอักษรได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่แม่รุ่งทำให้ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อเราต้องการที่จะพิมพ์ข้อความก็สามารถพิมพ์จากตรงนี้ได้เลยนะคะ การพิมพ์ข้อความนะคะในรูปภาพหรือว่าการแทรกรูปภาพเข้ามาในรูปภาพของเรานะคะ ก็จะเพิ่มความน่าสนใจหรือว่าการดึงดูดนะคะ ให้ผู้คนอยากจะมีส่วนร่วมในโพสต์ของเรานะคะ บางคนอาจจะโพสต์แค่รูปภาพรูปภาพเดียว ก็มีคนเข้ามามีส่วนร่วมจริงอยู่ค่ะ แต่บางคนนะคะ ที่โพสต์ลงไปแล้วไม่มียอดการเข้าถึงหรือว่าการเปิดค่าการมองเห็นมันน้อยนะคะ เราก็จะเพิ่มลูกเล่นเข้าไปนะคะ โดยการที่เรามีรูปภาพแล้วก็แทรกรูปภาพลงไปในรูปภาพของเรา หรือแม้กระทั่งการพิมพ์ข้อความในรูปภาพของเราเพื่ออะไรคะ เพื่อดึงดูดหรือว่าเพื่อให้คนเข้ามามีส่วนร่วมในโพสต์ของเรา เพราะว่าคนเข้ามามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ในโพสต์ของเราก็จะทำให้เกิดรายได้นั่นเองค่ะทุกคน มือใหม่หลายๆคนนะคะ ก็อาจจะยังไม่ทำไม่เป็นหรือว่ายังไม่ทราบนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูในคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะแม่รุ่งแบบพูดแบบช้าๆแล้วก็ไปแบบช้าๆให้เรียนรู้ไปด้วยกันเลยค่ะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือกสีหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เมื่อเรากดเสร็จสิ้นนะคะ ก็จะเข้ามาในรูปภาพของเราใช่ไหมคะ เราสามารถเลื่อนนะคะ ใช้มือของเราเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาวางตำแหน่งทำให้ใหญ่ให้เล็กนะคะ เท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการนะคะ ว่าดูความเหมาะสมด้วยว่าไม่เยอะจนเกินไปนั่นเองค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ก็บางคนอาจจะมีรูปภาพเยอะก็เอามาใส่ได้แต่ว่าแม่รุ่งแนะนำว่าถ้าใส่เยอะจนเกินไปก็อาจจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยรู้สึกว่ามันเยอะลายตาเขาก็อาจจะไม่เข้ามาก็ได้นะคะ เอาพอ สมควรนั่นเองค่ะว่าเราต้องการสื่อภาพนี้ถึงอะไรข้อความแบบไหนนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะดึงดูดคนแบบไหนเข้ามาในคลิปในโพสต์ของเรานะคะ เพื่อที่จะเปิดการมองเห็นอีกหนึ่งช่องทางค่ะ และที่สำคัญเลยเมื่อเราได้โพสต์ที่ดีแล้วนะคะ การใส่แคปชั่นหรือว่าการพาดหัวเรื่องก็ทำให้คนเข้ามามีส่วนร่วมได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดคนสนใจในเรื่องนั้นๆเนาะนั่นแหละ อันนี้คือแม่รุ่งอยากจะให้ทุกคนนะคะ หัดทำฝึกทำไปพร้อมๆกันค่ะว่า ลูกเล่นของ Facebook ก็มีหลากหลายเช่นเดียวกันกับแอปตัดต่ออื่นๆนะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่ทำไม่เป็นเลยนะคะ สามารถดูคลิปนี้แล้วทำเป็นเลยค่ะทุกคนมาทำพร้อมๆกันนะคะแม่รุ่งก็จะใส่แฮชแท็กทำประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดถัดไป แล้วก็กดโพสต์ได้เลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ว่าเราต้องการจะให้โพสต์ของเราเป็นประมาณไหน เราสร้างสรรค์ผลงานของเราเองได้เลยนะคะ ทุกคน ทุกคนมี เทคนิคดีๆนะคะ หรือว่าการถ่ายภาพดีๆเด็ดๆนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยตนเองง่ายๆนะคะ อันนี้คือแม่รุ่งไม่ได้ใช้แอปตัดต่อใดๆเลยนะคะ ใช้ในแอป Facebook อย่างเดียวแล้วก็โพสต์ได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เพิ่มเปิดค่าการมองเห็นดีๆให้กับช่องของเราได้แล้วนะคะ ทุกคนดีกว่าเราโพสต์แค่ภาพรูปภาพหนึ่งที่ไม่มีอะไรดึงดูดเลยนะคะ นั่นแหละเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราควรจะรู้ไว้จ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รุ่งด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆจ้า